ชื่อเรื่อง นักโทษหมายเลข 147 ที่กลายเป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ ขีดขีดขีด เรื่องราว ชื่อของเขาคือ ศักดิ์นักโทษหมายเลข 147 ความผิด ขโมยรถจักรยานยนต์อายุ เพียง 21 ปีตอนที่ผู้พิพากษาตัดสินโทษเขาเงียบแม่ของเขาตะโกนจากด้านหลังว่า ลูกล้มได้ แต่อย่ายอมแพ้ กำแพงเรือนจำขังเพียงร่างกายแต่เปิดอิสระให้กับความคิดเดือนแรกเขาเงียบเดือนที่สองเขาเริ่มอ่านหนังสือ ในเรือนจำมีชายชราอดีตครูคนหนึ่ง เขาสอนหนังสือให้ศักดิ์ ทุกวันศักดิ์เปลี่ยนความคิดเขาเรียนรู้ว่าการขโมยไม่ใช่จุดจบของชีวิต เขาอ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจจริยธรรม ความอดทนความเป็นคน ขณะที่นักโทษคนอื่นนอนเขาจดโน้ต ขณะที่คนอื่นทะเลาะเขาเขียนความฝัน 5 ปีผ่านไปเขาออกจากคุกคนเรียกเขาว่า โจร ไม่มีใครจ้างเขา แต่เขามีวิชาและคำอธิษฐานของแม่ เขาเริ่มจากขายอาหารริมทาง ทำเองทุกอย่างทั้งทำอาหารและล้างจาน ลูกค้าชอบความสุภาพและความจริงใจ ใน1 ปีเขามีร้านถึง 3 ร้าน และใน 5 ปีร้านของเขามีชื่อเสียงใน 3 เมืองของไทย วันนี้ศักดิ์สอนเยาวชนว่า ความผิดพลาดเป็นของมนุษย์แต่การเปลี่ยนแปลงคือชัยชนะที่แท้จริง ขีดขีดขีด บทสรุป ศักดิ์พิสูจน์ให้เห็นว่านักโทษสามารถกลายเป็นครูและความผิดพลาดสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จได้ หากเรายกโทษให้ตัวเองเรียนรู้และไม่ยอมแพ้ ขีดขีดขีด หากคุณชอบเรื่องราวนี้โปรดกดไลค์และกดติดตามช่องของเราขอบคุณครับ ค่ะ